สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับประจำวันพฤหัสที่ เก้า มีนาคมนะครับ ก็ หกรอบที่ผ่านมาเจาะไปสี่รอบนะครับเมื่อวานบ่ายเสียดายไหมเสียดายมากนะครับเมื่อวานบ่ายถ้าได้ถ้าเก้ามานะอย่างน้อยก็ได้น่าจะได้บนล่างตรงๆครับแต่แตกสามตัวไม่แน่เมื่อวาน ดันไปทิ้งเก้าครับเอาเก้าเป็นตัวมัดนะครับแล้วก็เฉียดไปเฉียดมาครับมีศูนย์ หนึ่ง เก้านะมีศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้าเนาะ วนอยู่นี่ครับก็ลุ้นกันต่อบ่ายลุ้นกันต่อเช้านี้ครับ เช้านี้เปิดที่บวกครับ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สองครับ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สองเปิดนะครับตอนที่ผมคิดเขาก็ยังอยู่ที่บวกครับผมก็เลยจับที่บวกนะครับเช้านี้ผมชอบผมชอบผมชอบ ที่ผมเล็งไว้เล็งเล็งไว้หก เจ็ด หก เจ็ดกับเจ็ด แปดเด่นสุดเจ็ดเด่นสุดเจ็ดนะครับ หน้าเจ็ดน่าจะมาผมยึดเจ็ดเป็นหลักก่อนแล้วกันครับนะครับยังไงก็ลองดูครับเลขที่ผมวางถ้าถูกใจตามครับนะครับถ้าไม่ชอบผ่านครับเนาะเด่นสุดเจ็ดครับวิ่งบนรุ่นล่างเจ็ดครับ หนึ่ง เจ็ด เก้า แปดครับหนึ่ง เจ็ด เก้า แปดนะครับหนึ่ง เจ็ด เก้า แปด หก เจ็ด สี่ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด แปดนะครับเก้า เจ็ด เจ็ด แปด อันนี้เป็นสามคู่ที่ผมชอบนะครับ สามคู่ที่ชอบแล้วก็หก หกครับแล้วก็หก หกนะหก หกติดไปนะผมไม่ได้พิมพ์นะครับเปิดเบิ้ลปิดเบิ้ลได้ไหมก็เป็นไปได้ครับร้อยมัดหนึ่งครับร้อยมัดหนึ่ง ร้อยมัดหนึ่งเข้าไปนะครับ สามตัวครับหนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สี่ แปด แล้วก็หนึ่ง เจ็ด แปดนะครับ ถ้าหกมาก็ชอบเจ็ด หก หก เจ็ด แต่ผมว่าน่ามีครับน่ามีเจ็ด หก หก เจ็ดเนี่ย หนึ่ง หก เก้า เจ็ดอะไรประมาณนี้สรุปแล้วผมชอบชุดนี้ครับยังไงถ้าถูกใจท่านตามแล้วกันครับถ้าไม่ชอบผ่านครับและถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปต่อๆไปครับ